雨上がりブレイクラウド隙間から青空が手招きしてる Alright そろそろ行こうか。誰かが言うロジック信じない。直感は信じていたい。 High time 始まりを探し。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม เจ็ด Review Toy ครับ วันนี้เราจะมารีวิว Shiftcar ห้า คันนะครับ ตามที่สัญญาไว้นะฮะ ก็คือ หนึ่ง Technic สอง Y สาม High Speed สี่ Mega Max Fair แล้วก็ ห้า Midnight Shadow นั่นเองนะครับ วันนี้ไม่แต่ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น My Shiftcar EP หนึ่งนะฮะครับผม เดี๋ยวมี อี พี สอง แน่นอนนะครับ ไว้รอติดตามชมกันนะครับสำหรับตอนนี้เราจะพักโฆษณากันสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบในช่วงของลูกเล่นครับ
やあみんな、俺は泊慎之介、kamen rider drive だ。実は大変な事件が起きたんだ。みんなが大好きなテレビくんの偽物をたくさん作った犯罪者が現れたんだ。しかもその事件は恐るべきロイミュードと関係があった。ん？テレビくんだけじゃない。これは偽物のドライブだ。しかも強い。一体どうすればいいんだ。この緊急事態に対応するため、俺は本物の力を見つけることになる。その名もドライブタイプハイスピード。覚悟しろよ、偽物ドライブ。テレビでは絶対に見られない大決戦。テレビくんさんがつ号から募集する応募者全員サービスのテレビくんハイパーバトルディーブイディー kamen rider drive シークレットミッションタイプハイスピード、本物の力タイプハイスピード誕生。君の目でタイプハイスピードの誕生を目撃してくれ。 Shall we drive?
โอเคครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เริ่มจากการเปิดสวิตช์ครับ Shift Base ก่อนเลย อ่า ไฟขึ้นแล้วนะครับ ต่อมา start your engine
Start your engine.
เราก็เริ่มที่ Midnight Shadow ก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ต้องแปลงร่างเป็น Kamen Rider Drive High Speed ปึ๊บ แล้วก็ ปิดกุญแจ
Drive!
Type Speed.
ต่อไปเปลี่ยนยาง
タイヤ交換。 Midnight Shadow.
มาใช้ skill กันครับ
Shadow.
ทำให้ตาย
必殺。フルスロットル Shadow.
โอ้เสียงรอเรือชัดมากเลยนะครับ เราไปดูคันต่อไปกันเลย ครับ เรามาต่อกันเลยครับ เริ่มที่ท้าย High Speed ก่อนนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนยางเป็น Mega Max Flare นะครับ เริ่มเลยครับ
Drive. Type High Speed.
ใช้ skill ครับ
Speed, speed, speed.
ท่าไม้ตายครับ
必殺。フルスロットルテレビくん。
ก็เป็นเทเลบิคุงนะครับ ต่อมาเรามาเปลี่ยนยางกัน ใช้ skill ครับ ท่าไม้ตายครับ ก็เป็น โยจีเอ็น นะครับผม โอเค เราไปดู Shiftcar คันต่อไปกันเลยครับ ครับผม เราจะมาเปลี่ยนท้ายกันแล้วนะครับ ก็เป็นท้าย สปายนั่นเองครับ ทุย วาย นะฮะ ครับผม ก็มาเริ่มกันเลย มาใช้ skill กันครับ ท่าไม้ตายครับ ครับไปดูคันสุดท้ายกันเลยครับ ผมสุดท้ายของวันนี้ก็คือใช้เทคนิคนั่นเองครับผมมาเริ่มกันเลย ใช้ skill ครับ ท่าไม้ตายครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิว Shiftcar ทั้ง ห้า คันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในการรีวิวครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
Drive! シフトカーをセット。ベルトとブレスが通信通信タイプスピード変身。そしてタイプチェンジ、タイプワイルド、さらにタイプチェンジ、タイプテクニック。決めろ必殺技。デラックスドライブドライバーシフトブレス。武器で戦え。